สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ไม้มงคลน่าปลูกอีกชนิดหนึ่ง นะครับผม เป็นไม้ที่ มีประวัติความเป็นมา เพิ่นชื่อว่าต้นกาหลงนะพี่น้อง ต้นกาหลงนี่จัดอยู่ในวงถั่ว นะครับ แต่ก่อนนี่ ไม้กาหลงนี่ เป็นไม้ป่าเด้พี่น้อง ตามประวัติความเป็นมาของไม้กาหลงนี่ นะครับนายพรานไปพ้อ อยู่ในป่า นะครับ และก็ ใต้หุ้มกาหลงนี่ที่มีซากของนกของ สัตว์ปีกต่างๆนะครับ กองเต็มอยู่ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะเป็นหยังยังพวกกาพวกสัตว์ต่างๆจังมาตายอยู่นี่ ก็เลยได้หูว่าไม้กาหลงนี่ เป็นไม้ที่มีคุณวิเศษ ในด้านเมตตามหานิยม นอกเหนือจาก กาสิหลงแล้วนะครับ หรือสัตว์ต่างๆสิหลงแล้วที่ชอบอาศัยที่ลุ่มหลง ในคุณวิเศษของไม้ชนิดนี้แล้วนะครับ มีการนำมาปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เพราะเชื่อว่าให้คุณวิเศษไปทางเมตตามหานิยม ก็เลยได้นำออกมาจากป่ามาปลูกพี่น้อง กะโป๋ Channel ได้นำเอาเมล็ดของ ไม้กาหลงมาปลูกปีที่2ได้2 ปีแล้วพี่น้อง เพราะว่า อยากได้คือกัน นะครับมันมี2,000พี่น้องมี2,000พันแดง ดอกแดงกับดอกขาวนี่ดอกขาว ครับปลูกได้2 ปี ลักษณะใบสิมีลักษณะคล้ายๆกับต้นส้มเสี้ยว นะครับพี่น้องแต่ว่าต้นส้มเสี้ยวนี่ใบสิหนากว่านี้ ใบออกหนาออกเป็นมัน แล้วก็ ปลายใบนี่ที่กลมกว่านี้ ใบใหญ่ แม้กระทั่งฝักของเรานี่ ฝักของต้นกาหลงนี่ที่ แค่นี้เลยพี่น้องประมาณ5 เซน แต่ว่าฝักของส้มเสี้ยวนี่ยาวเป็น20 นิ้วเกือบศอกก็มี นะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ความสูงก็ที่ประมาณ2 เมตร 3 เมตร แต่ว่าต้นส้มเสี้ยวนี่เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ นี่ครับตัวนั้นกินได้ไม่ส้มเสี้ยว เพราะว่ารสชาติออกเปรี้ยวนะครับเอาไปทำต้มยำเอาไปยังก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่เขาเจ้านิยมปลูกเป็นไม้มงคล เป็นไม้ดอกไม้ประดับ นะครับเพราะว่าเราสิออกดอกอยู่ตลอด ครับพี่น้องประมาณนี้อยากให้พี่น้องได้หู้นะครับแล้วก็หามาปลูกพี่น้องเพราะว่า ไม้ชนิดนี้ให้คุณวิเศษไปทางเมตตามหาเสน่ห์ คนรักคนหลง ผู้ใดเขามาเห็นก็มีความนิยมชมชอบ เป็นที่ รักหลงของบุคคลผู้ไปมาหาสู่ นะครับเป็นไม้เรียกทรัพย์นำพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่เขามาเบิง ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป ครับผมคลิปนี้ลาพี่ลาน้องสำนีเจอกันคลิปหน้าครับผม กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง